สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน วันนี้พระมหาก็นำเอาพระชุดเบญจภาคี ชุดที่สองนะ เป็นชุดใหญ่นะองค์เนี้ยเป็นชุดประจำกาย ของพ่อใหญ่มหานะ พ่อใหญ่มหามีชุดเบญจภาคีนี่สามชุดนะใครอยากจะขอแบ่งชุดไหนนี่บอกมาได้เลยนะครับ ชุดนี้พ่อใหญ่มหานี่ ปล่อยในราคาที่แพงมากนะชุดนี้ สามร้อยล้านนะ ชุดนี้สามร้อยล้านนะเพื่อนสมาชิก แต่ไม่รู้ว่าจะจบที่ ราคาเท่าไหร่ จะปิดลงที่ราคาเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าสามร้อยล้านเปิดไว้นะ เนี่ยองค์เนี้ย พิมพ์พุทธซ้อนนะ พิมพ์พุทธซ้อนซึ่งคลาสสิกมาก ดูดูด้านหน้านี่โอ้โหแบบ นะ พุทธคุณเนี่ย ครอบจักรวาลนะครับองค์นี้ อนิจจังทุกขังอนัตตาเรียกว่าไตรลักษณ์นะนี่สัญลักษณ์ เหมือนเราเห็นสมเด็จทั่วไปอ่ะมีสามฐานนะนะศีลสมาธิปัญญา แต่องค์นี้ก็คือนี่แหละครับ ไตรลักษณ์ที่เจ้าบุคคลสมเด็จท่าน เปิดปริศนาธรรมให้เราดูนะ <coughs> เนี่ยด้านหลัง ด้านหลังนี่เป็นรูพุนเลยนะเพื่อนสมาชิก เรียกว่ารอยหนอนด้นรอยปูไต่นะเหมือนปลายเข็มจิกแทงลงไปนะที่เราทราบ องค์นี้สวยมากนะสวยจริงๆ จนพระยามหานี่จัดนำมาเป็น เป็นองค์พระประธานในชุดเบญจภาคีนะ ให้สมาคมไหนดูก็แท้นะ ให้ครูบาอาจารย์ท่านใดที่มีประสบการณ์มากมาดูนี่ก็แท้องค์นี้ งดงาม สวยงามนะครับ จะให้ เพื่อนๆได้เห็นก็เป็นพระใน ในยุคกลางนะยุคกลางร้อยเจ็ดสิบปีโดยประมาณ นะครับ ไม่ได้ให้ดูด้วยกล้องขยายแต่ว่า ขอเปิดในราคาสามร้อยล้านทั้งชุดนี้นะครับ <coughs> ให้เพื่อนๆได้เห็น นะครับนี่ เป็นพระ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์พุทธซ้อนนะ เนี่ยพระมหาอาราธนาท่านมาเป็นองค์ประจำกายเลยนะพิมพ์พุทธซ้อนเนี่ย นะเรียกว่ากายหยาบกายละเอียดนะเป็นปริศนาทำไมต้องมีพระพุทธรูปซ้อนกัน นะร่างกายเรามีรูปธรรม นามธรรมนะ เป็นปริศนาธรรมที่เจ้าพระคุณสมเด็จท่านบอกพวกเรา แล้วก็อยู่บนสามฐานเห็นไหมครับนี่สามฐาน สามฐาน อนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นไหมครับ พระพุทธองค์ทรงสอนนี่แหละหลัก แก่นแท้เลยนะ อนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ย <coughs> องค์นี้เป็นพระ เรียกว่าพระซุ้มกอกำแพง พระยาชี้แจงบอกว่ามีกูแล้วมึงไม่จนนะคือองค์นี้ นะโอ้โหแบบสภาพเพื่อนๆนี่ครับสภาพนะ แตกหักหลุดลุ่ยหมดแล้วนะเหลือแค่นี้พ่อใหญ่มหาก็ นำมา เป็นองค์ประจำกายนี่เห็นไหมครับ ของแท้ดูง่ายนะ เพื่อนสมาชิกหลายท่านเนี่ยดูนี่ก็รู้แล้วนี่ครับ หลับตา สองข้างเออมองไม่เห็นถ้าหลับตาสองข้าง หลับตาข้างเดียวก็ มองออกว่าแท้องค์นี้นะ นี่คือ ทางด้านซ้ายเรานี่เห็นไหมครับท่านจะม้วนคมหนา เนี่ยเหมือนเลขเก้าไทยเห็นไหมครับนี่เลขเก้าไทย ส่วนทางด้านขวาเราซ้ายของพระเนี่ยจะบางคม เห็นไหมครับนี่ <coughs> นี่คือด้านหลังนะ เห็นไหมครับด้านหลังโอ้โหงดงาม เนี่ยกูเป็นกรุวัดบรมธาตุนะองค์เนี้ย แตกหักชำรุดเป็นบางส่วนนี่นะของแท้ก็อย่างนี้แหละครับ นี่อายุท่านนี่โอ้โหสามถึงสี่ร้อยปีนะ บางท่านบอกว่าเจ็ดร้อยปีเลยทีเดียวขนาดนั้นนะ อ่าแล้วก็มาดูนางพญาเห็นไหมครับ นางพญา อกนูนเล็กนะ เรียกว่าอกนูนไหลยกเรียกว่าอกนูนไหลยกนะ ลงลักดำไว้เป็นบางส่วน พ่อใหญ่มหานำมาเป็นองค์ประจำกายนะมือตกเข่าเห็นไหมครับ หน้าอกเล็กท่านก็ไม่ได้อกนูน ใหญ่ เป็นอกนูนพอประมาณนะอกนูนเล็กเนี่ย อายุนี่สามถึงสี่ร้อยปีเลยทีเดียว ถ้าเพื่อนสมาชิก มีนางพญาเนี่ยเก็บรักษาไว้ให้ดีนะครับ นางพญาเนี่ยถือว่าพุทธคุณเนี่ยโอ้โห แคล้วคลาดรอดปลอดภัยมั่งมีสีสุขสมบูรณ์พูนสุขเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้เรามาดูพระรอดนะเนี่ยพระรอด เพื่อนสมาชิกดูพระรอดนะ พระรอด หนึ่งในชุดเบญจภาคี ราชินีแห่งพระเครื่องราชันแห่งพระบูชาทั้งปวงเห็นไหมครับ เนี่ยพระรอดเป็นพิมพ์เล็กนะ เนื้อดินเผา เห็นไหมครับนี่ เพื่อนสมาชิกมีพระรอดนี่ ไม่ว่าจะเป็น องค์เล็กองค์ใหญ่พิมพ์ตื้นพิมพ์หนา สวยงามขนาดไหนถ้าหากพระแท้นี่ ท่านดูแป๊บเดียวนะครับแท้ ไม่ต้องไปอารัมภบทเพราะคนดูพระแท้เขามองออก พวกที่อารัมภบทเยอะคุยเยอะคือพวกไม่มั่นใจตัวเอง พวกขายพระพูดไปแล้วกลัวผิดนะ เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับนี่คือด้านหน้า นี่คือด้านหลัง กันน้ำกันอะไรได้หมดนะครับนี่ เหงื่อผิว มวลอากาศข้างนอกที่จะไปถูกเนื้อท่านด้านในนี่ไม่มีนะครับองค์นี้ พระรอดนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูพระผงสุพรรณนะ องค์สุดท้ายพระรอดนี่ พันสามร้อยปีนะในบรรดาชุดเบญจภาคีอายุมากสุด ส่วนรองลงมาก็นี่แหละครับเจ็ดร้อยกว่าปี พระผงสุพรรณโอ้โห เป็นพระที่ สวยงาม ทั้งห้าองค์ เนี่ย โดยเฉพาะพระผงสุพรรณเนี่ย หน้าหนุ่มหน้านางหน้าแก่หน้าเทวดาเนี่ยนี่คือหน้าแก่นะ พระอุระนี่เหมือน เป็นหัวช้างเลยนะ เพื่อสมาชิกท่านใด มี พระลักษณะเนื้อหาอย่างเงี้ย เก็บไว้เลยนะครับอย่าเพิ่งปล่อย นะ พระแท้นี่ แท้หาง่ายนะแท้ที่องค์พระ ให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับนี่ชุดเบญจภาคี พระยมหานี่ ชุดนี้สามร้อยล้านนะ เพื่อนสมาชิก นี่เราดูพระ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์พุทธซ้อนอีกองค์หนึ่งนะ <coughs> องค์ก่อนหน้านั้นได้พูดไปแล้ว นะ เราดูเนื้อนี่พระยมหาชอบมากนะ เหมือนเราเอาปลายเข็มจิกลงไปทั้งด้านหน้าด้านหลังนะรูปพุนเลยนะ รูปพุนเลยนะครับองค์เนี้ย เนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ เนี่ยดูความงาม ดูศิลปะ ดูสิ่งที่เกิดขึ้น ในองค์พระนะ เห็นไหมครับ เอามาให้เพื่อนๆได้รับชม แบ่งปัน องค์ความรู้ซึ่งกันและกันนะครับ นี่คือชุดเบญจภาคี ราชินีแห่งพระเครื่อง ราชันแห่งพระบูชาทั้งปวงนะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ พระแท้นี่หาง่ายนะ หาง่ายถ้าเรามองเป็นนะ พระที่หาไม่ยาก เนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ โอ้โห สามร้อยล้านนี่ ถ้า พระยมหา เป็นเศรษฐีคหบดีผู้มั่งมี แล้วเราก็นี่ถ้ามาเจอพระแท้อย่างเงี้ยเก็บเลยนะเพื่อนๆดูสิครับ เนี่ยความเก่าความงาม ของแต่ละยุคแต่ละสมัย ก็แตกต่างกันไปนะครับนะ ห้าองค์นี้ไม่มีองค์ไหนที่ ที่ละไม้คล้ายคลึงเหมือนกับว่าออกมาจากแหล่งเดียวกัน เพียงแค่ว่าครูบาอาจารย์ท่านครอบครอง พระเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นสมเด็จ หรือเป็น พระซุ้มกอ หรือเป็นพระผง สุพรรณ พระรอด หรือว่านางพญานะ เนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ เนี่ยเป็นองค์ประจำกายของพ่อใหญ่มหานะครับ แต่ถ้าเพื่อนสมาชิกท่านใด นะอยากจะครอบครองก็ ก็หาดูนะครับ กว่าท่านจะรวบรวมองค์นู้นมาจากนี้องค์นี้ไปอย่างนั้น ยังไม่พอต้องให้ผู้เชี่ยวชาญ เขาพิสูจน์อีกก็เป็นกระบวนการ เกือบเดือนนะเราถึงจะได้ ตั้งโต๊ะ ส่องพระดูพระ <laughs> อย่างจริงจัง <laughs> แต่วันนี้ก็ให้เพื่อนๆได้ดู ผ่านเลนไปก่อนนะครับขอให้เพื่อนสมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ เป็นพระที่น่า นำมาครอบครองนะครับชุดนี้